สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ บางค้านะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เป็นทริปปลาช่อนหมายซ้ำนะครับ เนื้อที่ประมาณ 20 ไร่นะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าจะเป็นยังไง วันนี้มีปลายาง Paddley นะครับ สีใหม่มาทดสอบด้วย มาดูกันว่าหมายซ้ำแบบนี้มันจะกินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมครับ ปลายางสีใหม่นะครับ เช้าจะเป้าใหญ่ก่อน 2.8 นะครับ Paddley สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะใช้สาย PE1 แบ็กกิตนะครับ แล้วก็ สายหน้า 20 ปอนด์ครับรีบุนะครับเช้านี้ อากาศวันนี้ปิดหน่อยนะครับ เราก็จะใช้ หัวจิกเฮดบัตนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นสปินนี่ 10 กรัมนะครับ จะได้ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนหรือเปล่านะครับ อากาศปิดๆอย่างนี้นะ อากาศปิดๆอย่างนี้นะครับ ต้องใช้ หัวจิกที่ มีใบสปินช่วยนะครับ บ่อนี้หัวจิก10 กรัมกำลังดีนะ กอ มาหน้าดิน โดน นี่สปินนี่นะ โดนแล้วแต้มแรก ตัวนี้ไซส์โลได้นะครับ เฮดบัตสปินนี่กับปลายาง Paddley นะครับ สีใหม่เนี่ย การตกปลาช่อนแบบ ปลายางหัวจิกนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เลือกน้ำหนัก หัวจิกนะครับ ให้เข้ากับ สภาพความลึกของบ่อนะครับ อย่างบ่อเนี้ย ลึกประมาณ เมตรครึ่งเกือบ2 เมตรนะ โดยเฉลี่ย นะครับผมก็จะเลือกใช้ประมาณ10 กรัมนะครับ แล้วก็หาสี หาแอค ของเหยื่อที่เราใช้ นะครับ ว่ามันกัดสีไหนแล้วก็ลองเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะ กินแอคไหนบางตัวกินยก บางที่กินกอบางที่กินยกนะครับ ไม่เหมือนกันนะ ก็เลือกตำแหน่งมองที่ ฝูงปลาที่มันจิบนะครับ อย่างวันนี้อากาศปิดนะผมก็จะใช้เป็นตัว ใบสปินนะครับ Headbutt Spinny นะครับตัวนี้10ครับ เพราะว่ากระตุ้นในการมองเห็นของมันหน่อยเวลามีใบสปินนะครับ หลุดอีกแล้วอะไรวะ หลุดอีกแล้ว เสียดาย มาปะ ไม่เห็นนะ ไม่โต มันแดก เรียบร้อย ตอนนี้อยู่ กระเดือกเลย <laughs> กระเดือกเลยบอกเลยว่ายับนะครับจับทางได้แล้ว คือตอนนี้กินรัวๆชัดเจนมากคือ เฮดบัตสปินนี่นะครับ10 กรัมกับปลายางสีใหม่นะครับ Paddley ตัวนี้ เฉิดฉาย จิบสวยนะข้างหน้าเฮียน่ะ นั่นน่ะ ลายพอดีเลย นี่ไง นี่เปียก <laughs> ก็ได้อยู่นะ ตอนนี้ที่มันกินชัดเจนเลยคือหัว10 กรัมสปินนี่นะครับ กับปลายางสีใหม่ นะครับ ข้างหน้านี่มีจิบอยู่หลายตัวนะ แต่กัดยากหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นทริปซ้ำนะ เดินหาตีไปเรื่อยนะครับ อ๋อ
ก็พรุ่งนี้ก็จะเข้าวาง
พรุ่งนี้นะ
เออวางอะไรวะลุงไปกับพี่อำมันน่ะ
เปล่าพรุ่งนี้ไปพี่ต้นไง คอกวัว
เออเว้ย มัน นี่แดกไป น้ำมันลึก
เท่าเดิมเลย
เอาเดี๋ยวได้ข้าวมัน
ยังกินอยู่เรื่อยนะ เนาะ
เครื่องมันขาดอยู่
เฮ้ยปลาจิบตรงนั้นเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
เอาไหม
ไอ้เปียกด้วย
โทษ แรงใช่ไหม พี่เก่ามานั่งยกเหยื่อยางใช้เบสยกหัวเบาๆ
อ้าวไอ้เหี้ยปลาเหรอ
โดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เมื่อกี้ไม่ได้กัดไม่เหรอ
ไม่ได้กัดเขย่าเขย่าจะให้เชือกออก
ช้อนเปล่า
ช่อน
จริงวะ ตัวนี้อะไร
อุ้ย ตอนนี้เอาไป100แล้วกัน
ถึงว่า ยกไหม
ยกดิ
ยกไหวป่ะ ไอ้เหี้ย
อ๋อ
กู ขยาวยาว ไอ้เหี้ยไป
ก็มันติดหญ้า เดินตีไปเรื่อยๆนะครับ เป็นยังไงกันมั่งครับ
ท้ายบ่อดีพี่เลย
ท้ายบ่อเหรอ
แต่ลิโพหน่อยนะ
กินไกลเหรอ
ครับกินไกล
ห้องฝั่งนั้นขึ้นดีนะป่า เดินตีไปเรื่อยนะครับ ก็วันนี้ก็ครึ่งวันนะครับสำหรับทริปปลาช่อนนะครับ ก็พอได้วันนี้ 10 กว่าตัวนะครับที่โดนจาก Paddley นะครับ สีใหม่ล้วนๆนะครับ หัวจิก 10 กรัม spinning วันนี้ก็ถือว่ายากพอสมควรเพราะดูอากาศนะครับวันนี้คือปิดทั้งวันเลย เราก็ เลือกหัวจิกแล้วก็เลือกสีเหยื่อนะครับ โอเค ก็ยังไงฝาก ติดตามกดไลค์กด Subscribe ในช่องทาง YouTube ด้วยครับ